เดี๋ยวขอถามกับเมียจ๋าเลยดีกว่า เมียจ๋า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมป้ายไม่เอาออกอ่ะอยู่มาใส่อ่ะ
ยูซื้อให้ไอไง
แล้วทำไมป้ายไม่เอาออกอ่ะ
อยากจะเก็บเอาไว้ครับว่ามันเป็นของที่แบบสำคัญมากที่เมียซื้อให้กับเรา
อ๋อโอเคเก็บเอาไว้แล้วเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้นะ
มันสำคัญมาก
วันนี้ออกจากบ้านอันนี้ต้องมีนะทั้งวันนะเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จแล้วไอ้ต้องมาเช็คอีกทีเนี่ยไฟอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
จะบอกกับยูว่าวันเนี้ยนะ
อุ้ยทำไมมือเย็นมากเลย
เอาเย็นสิ อยู่ใกล้กับนางพญาสักขนาดนี้ เนี่ยเชื่อป่ะ10 นาทีกว่าแล้ว
ยังไม่เข้าเรื่องวันนี้จะไปไหน
ยุ้ยก็รู้ไม่ใช่เหรอคือกำลังจะบอกว่าวันนี้จะพาลูกพาเมียเนี่ยไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารไทย นี่ก็ป๋าป้าป๋าอีก เมียจ๋าของยูปะเนี่ย
อย่าไปดูถูกชุดเรานะคะ
โอเค ไม่ได้มาดูถูกชุดอะไรเลยนะครับแต่ว่า
Yes believe
ครับเราเนี่ยต้องไปกันที่ร้านอาหารไทย
Over here.
ถ้าเกิดจะมาใส่ชุดอะไรกันแบบนี้ก็จะไม่ใช่เราต้องเป็นชุดไทยไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารไทย เหมือนแบบ ยืนเคว้งล่องลอยอยู่ในอากาศอะ ดูก่อนจับชุดไทยมาครับผม
เอ๊ะเวลาจะแต่งงานไม่เห็นมีเอาชุดมาอย่างนี้มาให้ไอเลือก
บิลลี่คะนี่นี่นี่ผลไม้มีนี่
ไม่รู้จะคุยกับใครเนี่ย
ไปก็ดีใจไปเลยมีสองเลยไหม
หมดละชุดเรา
Cherry.
เชอรี่
อุ้ยที่ห้างร้านอาหารไทยเยอะแยะมากมายเลยอะแต่อย่างนี้ทุกครั้งไปช้อปปิ้งต้องเอาชุดไปชีวิตลำบาก
ลูกชอบแน่ๆชุดแบบนี้
เดี๋ยวก่อน
หนูเอา ชุดที่เมียหนูจะเก็บไว้น่ารักอะ
แล้วครับ
เก็บชุดนี้พวกนี้
ใส่แล้วดูแก่ไหมนะเนี่ย
ยูใส่ชุดไหนก็ดูสวยครับ เชิญครับ นี่เปิดตัวกันทีละคนเลยนี่มาม่าก็สวยหนูก็สวยนะฮะคุณพ่อนี่ถือว่า
เหมือนนักเรียนโบราณเลย
อะไรนะคะ
เหมือนนักเรียนโบราณเลย
เหมือนกับนักเรียนโบราณเลยเหรอคะใจจริงๆไงนะคือไปสั่งชุดมาเพื่อจะมาแกล้งเมียกับแกล้งลูกแต่สุดท้ายดูดิฮะแกล้งตัวเราเองฮะ
แขนยูมันสั้นไปหน่อยขายูมันสั้นไปหน่อย
หนูด้วย
วันนี้นะฮะก็คือว่าจะพาทุกคนนะครับผมไปทานข้าวที่ร้านอาหารไทย
ที่ได้ร้านไทยทีเวสนะคะ
ไทยทีเล็กได้รับไดโนเสาร์แล้วไงครับลูก วันนี้เราจะไปกินข้าวหม่ำๆกันนะครับไป โอ้โหเมียจ๋าอาหารนะครับเนี่ยหลายอย่างเลยนะฮะแต่ว่าเราเองก็ไม่ทราบเลยนะครับเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเลยฮะสองจ๋าแล้วพี่จะถามกับใครได้บ้างครับเนี่ย
มีที่นี่มีเชฟถามกับเชฟได้เลยครับ
ที่นี่มีเชฟเหรอนี่จะบอกได้ว่าคุณท่านได้เดินทางมาถึงแล้วอ่ะคุณท่านครับเรียนเชิญเลยฮะ
สวัสดีนะครับก่อนอื่นต้องแนะนำเป็นเครื่องว่างก่อนครับ อันนี้มีชื่อเรียกว่าขนมเบื้องแย้มโอดแล้วก็ใช้ตัวเครื่องที่ผสมคล้ายๆกับขนมเบื้องยวนครับทานกับน้ำจิ้มอาจาดที่เราเคี่ยวแล้วก็ใส่ขิงอ่อนไป เพื่อที่จะดับคาวครับ
งั้นผมขอลองชิมกันก่อนเลยนะครับ
ได้เลยครับ
บีลีฟจ๋าลองชิมดูครับนี่
อ่ะ
คือผมก็จะกินคุณก็จะถ่ายผม
ขอหล่อๆดูดีดูดีตามอาหาร
ดูดี
ครับผมหนึ่งสองสามไปครับ
เชฟบอกว่าเมื่อไหร่พวกคุณจะเสร็จ ผมจะไปทำงานต่อแป๊บนึงนะครับเชฟผ่อนคลายนะฮะ
ผมมากินสะอาดมากเลยค่ะบริเล็ตเท
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิลลี่ชิมยำโอดแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค บีลีฟจ๋าพอก่อนครับลูกยังมีอีกหลายเมนูครับลูก
เดี๋ยวขอก่อนเช ฟจะแนะนำก่อน
บีลีฟ
อร่อยจริงๆ
เมนูที่สองเลยครับผม
ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าน้ำพริกลงเรือ
ครับ
เราไม่ได้มีเรือมาใส่นะครับ แต่ว่าที่มาเขาเนี่ยมาจากในเรือ
อ๋อ เฮ้ย เชฟมีมุกด้วย
วิลลี่จะลองชิมน้ำพริกเรือแล้วนะคะ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับลูก
<laughs> อันนี้เลย
อันนี้ครับลูกอันนี้
อันนี้เป็นแกงกะทิมีชื่อเรียกว่าระแวงปูครับ
ครับ
แกงระแวงคือระแวงเป็นแกงโบราณครับ แต่เนี่ยเรามาแกงกับเนื้อปูครับเพื่อให้ความรู้สึกว่ามันเข้าเนื้อหอม
ครับ นี่นักรีวิวตัวจิ๋ว
รสชาติเป็นยังไงคะคุณหนู
เผ็ดค่ะ
หลังจากที่เราบอกว่าพอแกงเผ็ดครับ อันนี้นะครับมันเป็นเครื่องแนมอย่างหนึ่งเป็นหมวดของเครื่องทอด
รู้สึก
ชื่อว่าหมี่กรอบครับหมี่กรอบที่ดีเนี่ยจะต้องรสชาติเปรี้ยวโด่งหวานนำหอมกลิ่นส้มซ่าครับ
แล้วส้มเช้งนะครับ
อ่ะน้องพี่เท่งค่ะ
เชฟตลกอะบีลิฟจ๋า
บีลีฟอันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับมีกรอบนี่บอกว่าเผ็ดนะแต่ก็
อันนี้หวานค่ะ
แต่ทานใหญ่เลย
ตักเอาตักเอาเนี่ย
ตอนหนูอยู่ในท้องหมาม่าหนูฝึกกินเผ็ดมาให้หนูกินเผ็ด
อ๋อฝึกกินเผ็ดมา
ทุกมื้อมีเผ็ดตอนหนูมาม่าจะวางเผ็ดอยู่ในนมแล้วก็หนู
ในท้องมันมีพริกด้วยเหรอ
มามี่ไม่ได้วางแผนอยู่ในนมนะคะมามี่กินแผดบิลลี่กินนมแม่ก็เลยได้นิดนึง
ดื่ม
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับอันนี้มันเป็นเมนูของคาวก่อน
โอเค
บีลีฟ
ตาลึก
ฮะสับปะรดอะไรครับลูก ไม่ใช่ครับ
อันนี้นะครับถือว่าเป็น signature ในหมวดของแกงใสของบ้านสุริยาศัยมีชื่อว่าไข่พะโล้
บีลีฟ
หนู
บีลีฟชุดชาววังลูก
หนูไม่ควรลูกอ่ะ
บีลีฟชุดชาววังนะลูก
เอาซะเชฟช็อกเลยเอาซะเชฟช็อกเลยเอาซะเชฟช็อกเลย
โทษทีครับเชฟ
ดูเชฟช็อกเลยค่ะ
โทษทีครับเชฟ
เชฟรีบๆบอกเชฟป้า
หนูนี่ไข่นกเป็นลูกไข่ลูก
มีโน้ตอยู่ข้างในไหมคะ
ไม่มีนก <laughs> หนูอาจจะกินแล้วมัน <laughs> ไม่อาจจะบินลูก
ถ้าหนูกินโน้ตบินนะ อยากให้มีโน้ตนะ
เชฟฮะทำไมมันกินกันยากครับเชฟ ชอบไข่เป็ดยางมะตูมครับผม
ไปมายังไม่กินเลย
โอเคโอเคลืมครับผมลืมเชฟจ๋าของหวานมาเลยดีกว่าครับผม
ได้เลยครับ
ขอบพระคุณครับเชฟครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่หวานจะมาต้มกิน
เว้ย แซวอน
คืออันนี้นะครับเป็นของหวานถือว่าเป็น signature ครับชื่อว่าเมคาสุริยาศัยเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบกันเลยนะครับ
ว้าวไอติมนี่นานึกกินเท่าไหร่นะ
เชฟใหม่ครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะ อร่อยทุกอย่างเลยยิ่งของหวานนี่เอาละโอ้โหพี่บีลีฟยิ่งชอบเลยขอบคุณนะครับเชฟใหม่ครับโอเคครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่บ้านสุริยาศัยนะครับได้รับตราไทยซีเล็คพรีเมียมด้วยนะฮะรับรองเลยครับว่าอาหารเนี่ยทุกจานอร่อยแน่นอนและก็พรีเมียมแน่นอนนะครับมากินกันนะครับเชียร์ผม
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกัน